กระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ
ก็จริงๆถ้าเรื่องเรื่องเพลงนะครับก็สองเดือนที่ผ่านมานี่เราเราก็ไม่ได้รับงานเลยเพราะว่า ไปลงพื้นที่มาบ้างนะครับได้ไปเจอกันที่สวพก็มีนะครับแล้วก็ลงที่อยุธยามาก็ได้ได้เห็นว่า ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากๆน้ำขังก็นานมากๆเลยก็ ก็ไปอยากจะเป็นกำลังใจให้ฮะเพราะจริงๆแล้วนอกจากเรื่องเพลงเนี่ย ที่บ้านผมนะผมทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ก็ที่อยุธยาก็กระทบนะครับที่สายเอเชียตอนนี้แห้งแล้วประตูน้ำพระอินทร์นะครับนครนายก สาขาดอนเมืองผมก็โดนสาขาสายไหมผมก็โดนตอนนี้ก็ยังลุ้นๆอีกประชาชื่นกับอีกหลายๆที่ครับ
สำหรับเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับรถเนี่ยครับเสียหายมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ
เสียหายเยอะไหมคะคุณพี่
ที่เกี่ยวกับรถนะครับ
เป็นมูลค่า
ที่บอกมา
ก็ก็ก็เยอะมากพอสมควรฮะแต่จริงๆแล้วเราเราเป็นห่วงพนักงานของเรามากกว่าครับเพราะว่าพนักงาน ไม่น้อยเลยที่ที่ต้องนอนอยู่ที่โชว์รูมเรานะฮะเพราะว่าเขากลับบ้านเขาไม่ได้คือน้ำน้ำขึ้นสูงมากๆก็ก็เราก็พยายามปิดโชว์รูมเราไม่ได้ขายรถตอนนี้เราก็ให้ให้พนักงานเข้ามาอยู่กันกับครอบครัวเขาด้วย
เป็นจุดพักพิงย่อยๆ
ครับ
เป็นจุดพักพิง
ใช่ครับก็เป็นศูนย์อพยพเฉพาะเฉพาะกับพวกพวกพนักงานของเราเท่านั้นเพราะว่าสถานที่มันไม่ได้ใหญ่มากๆนะ
แล้วโซนที่แห้งแล้วล่ะคะได้เปิดใช้บ้างหรือยังเอ่ย
ครับ ก็มีมีเปิดแล้วครับบางที่ก็ให้บริการแล้วเพราะว่าบางทีรถหลายๆคนก็ก็เสียอยู่นะฮะก็ต้องต้องการศูนย์ซ่อมก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดในบางศูนย์แล้วครับ
และในส่วนในส่วนที่โชว์รูมที่เหลือครับที่คาดว่าน่าจะท่วมมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราเราก็ดูระดับน้ำฮะจริงๆแล้วคุณพ่อผมนะฮะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ทางด้านน้ำที่ดีมากๆก็เราก็ไปดูเรื่องระดับคลองฟังข่าวแล้วก็เอามานั่งนั่งวิจัยเอาเองว่าว่าเราควรจะทำยังไงกับกับสิ่งที่เราจะต้องมาเจอครับ
เครียดไหมคะกับกับเออความเสียหายที่เกิดขึ้น
อะไรนะครับ
เครียดไหมคะ
ก็จริงๆแล้ว ทุกๆคนในประเทศก็เครียดกันหมดนะครับผมคิดว่าเราเอาความเครียดมานั่งคิดดีกว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ให้เรากู้สถานการณ์เหล่านี้กลับมาให้ได้นะฮะจริงๆแล้ว เครียดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาครับเรามาเริ่มสร้างกันใหม่ดีกว่าครับ
แล้วในส่วนของเพลงล่ะครับพี่คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยโดนเลื่อนหมดเลยหรือเปล่า
ครับ ก็ยกเลิกในเดือนตุลายกเลิกไปหมดแล้วนะครับผมมีถือแค่ครั้งเดียวนะฮะจริงๆแล้วก็มีในเดือนพฤศจิกายนยกเลิกไปหมดเลยแต่เผอิญว่ามีที่เชียงใหม่เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งไปมานี่เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่วันนี้เลยนะครับก็ก็จริงๆอยู่กรุงเทพเราก็ไม่ได้อยากจะรับงานเพื่อมาหาเงินหรือว่าอะไรเพราะว่าทุกๆคนก็เจ็บตัวกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามาช่วยงานที่สามารถเราช่วยได้แล้วก็หาเงินไปช่วยผู้ประสบภัยจะดีกว่า
แสดงว่าช่วงนี้ก็รับงานต่างจังหวัดอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้รับเลยครับก็คือจะไปรับอีกทีคงจะเป็นช่วงธันวาเลยนะครับก็รอให้สถานการณ์ต่างๆทั่วประเทศดีขึ้นดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วก็ชาวนครสวรรค์เผอิญว่าได้คุยกับท่านสสครับ อดีตท่านอดีตสสก็จะบอกว่าชาวนครสวรรค์เนี่ยตอนนี้เขาไปอยู่ในศูนย์อพยพมาแล้วก็บอกว่าผู้ประสบภัยเนี่ยตอนนี้น้ำแห้งลงไปแล้วคือเขาขาด entertainment มานานคือจิตใจก็ยังหดหู่อยู่ก็อยากจะให้ไปทำ คอนเสิร์ตย่อยๆที่นครสวรรค์ก็ก็คิดว่านี่กำลังคุยคุยกันอยู่ครับถ้ามีโอกาสจะได้จะได้ไปพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไป
ในส่วนของบ้านก็ไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหมครับพี่บุรินทร์
บ้านผมยังแห้งอยู่ครับก็จริงๆแล้วหนีไปหนีไปอยู่พัทยามาอาทิตย์หนึ่งฮะกลัวว่าจะท่วมกลับมาก็ยังแห้งอยู่ไปเล่นเชียงใหม่มาอีกสี่วันก็กลับมาก็ยังแห้งอยู่ครับก็ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ครับ
แสดงว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ผมอยู่แถวสุขุมวิทหกสิบสองนะครับก็ก็ถือว่าตรงนั้นก็ก็ยังโอเคครับแต่จริงๆซอยห้าสิบหกห้าสิบอะไรก็เคยขึ้นมาแล้วทีหนึ่งเพราะมันอยู่ใกล้กับกับทางปากทางน้ำของของเรือนะฮะก็ก็ป้องกันไว้แล้วฮะแต่ก็คือเราก็ไม่ได้วิตกอะไรมากก็ป้องกันไว้บางส่วนแล้วครับ
ค่ะส่งกำลังใจให้กับคนที่โดน
ครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับแรงใจจากคนทั่วประเทศนะครับศิลปินทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินแขนงไหนก็ตามนะทุกๆคนให้กำลังใจกับพี่น้องเสมอมานะครับแล้วก็
ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้เลย
อยากจะให้พี่ๆน้องสู้ๆกันให้มากๆนะครับทุกอย่างเราสร้างกันใหม่ได้นะครับเรามาเปลี่ยนวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ